สวัสดีผพี่น้องเอ้าโอ้ยหนักแหละพี่น้องเ้ยมื่อนี้สีไปร้อยกระโถนพี่น้องอยู่บัดนตรไปกับสงการคือกระทงเนาะมีหน้าพี่น้องบัวงาบนน้ำพี่น้องนี่เขากำลังสีไปเนาะขี่รถไปพี่น้องเลยเพราะว่ามันเนาะไกลเติบไกลจากปะเนาะพี่น้องรถคันเก่าอย่างไบู๊บืนพี่น้องเลยเท่เลยเนาะเดี๋ยวเขาสีไปกันด้วยพี่น้องไปพอตอนจูเท้าผ้าอีพี่น้องจะมีเพื่อไปอันนี้โคกเนาะคืเพื่อไปโคกเลยกา อันลอยกระโตกในพี่น้องอยังต่างๆเาดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยอี่น้องตอนหอดเนาะเนาะตอนนี้เข้าไปลงมาในกระด้างเห็ดหลอกไฟอยู่ียังนอนเอาหัวอันไปยังขุดมันกับบานดูว่าได้ในมุมขัดเนี่ยนี่กระด้างสีลงกูลุ่งลอยจะรุ่งนั่นเนาะเอื้ถือเลยเอื้อหรือไม่พาหนีพาฮะนี่เพิ่นเอาอันนี้เขียนใส่เนาะ อยูลงไฟลงหนาเอน oh, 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 hey. hey. ี oh, ่หนิเฮือเมื่อเอาไปนิเมื่เลยอ๋อลืมบอกว่าไปหนเฮือเมื่อหยดก็ยังสิไปอยู่อ๋อจุดจุดกระทุ้งงกากนะโอ้ไปแล้วลำหนึงไปแล้วลำหนึ่งไายหออยู่ไม่ได้คิดดีคำหยาดคือสิเงียบเถอะนั่งเด้อกินเด้อนั่งเด้อทำยับเบ้อ

ซู่แห้งแห้งมันหดผักนะครับลายอะไรอะของไผคือหลับแต่บปี๊ๆี๊ปโอเค้ยไฟเยได้กินไปเลยเฮ้ยตัวดอกไผโดนอกนี่ใส่ปะไม่โอ้ยยาม่มันอันตราก่ด้วยเฉันเป็นใหม่เป็นยังไคเนาะกะไพ่ใสซใส่กนไพ่กนู่เาเหรอไปแห้งแห้ง จูจูรูจูรอดงเอาเรอยเอยเร่ยไดอกีมึงมันจิมาเบิดป๊าปบมก้นะมันเขาเลยฮะนี่ได้ไหมล่ะเออไไเ่ออ่ามันคือพวเขาเยห่อยพวกเขาเก่าไม้ดิไปเลยไปเล้ยไปไปแตกจัก เชียซื่อเสียซื่อนะนัง้อนนั่งซีโซ่ขี่มุนบนเามาไลมาได้เขาิจูนไฟนะขึ้นยู่บ่โอ้หออกไปวันหยุดเอ้ยโอ้โักักลยฝึกหนาเนาะแล้วของไฟซีโซ่ไฟทานอุด ดยามันแตกเลยเออแตกอีเสียซ yeah. ื well, Jews, ้อไรอไรไนอนเคืตาตืบตาฝนลงไฟบงเดียวเนาะขุ้มตาซ้ำอีกรบหน้าไปกีเซียดิท่าถึนอย่บนี้เนาะแตกจักโอ้ยเรียบร้อยเลยโอ้ยเมื่คืนนนะนี่เครื่องเนาะ เฮ้ยแก้เอาอันหน่อยแก้เออจับเอาเอาเอาอย่างวะเอาอันนี้มันนหน่อยนะมาใส่นี่จากหน่อยมันพอดมันถูกไม่ไม่ไม่หรือว่าความสักไรความเงี้ยนใส่ไหมเออเขี่ยใส่เออความมะเอาจับมันมา้ใกล้ๆอันนี้ยังเขี่ยใส่ฮะจับมันมาไใกล้ๆก็ตัวมันหงุงๆอยู่นั่นเองจำในกระเพาะแล้วบอกกันอยไ่กอน เอ๋อส ic wow. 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 oh. ีไล่เลยทองเส่ดเลยนะท้องแห้งเลยถือมือเลยว้าวไอ้เลยไอ้เลยวตัวตัวไปแล้วเออสายดอกไม้เอ็เชียบไปเลยสุกไปเนาะโอ้มีอันเดียวเลยองตององตองคนเดียวเลยไล่ไปไล่ไปลูกกระโมเอาอันนี้ใส่ เป็นม e ืไฟเอาพี่ออมานี่จู่ทีางนั้นแปลเชื้อซื้อสาุดนี่มันสิบเขาสัฮะวนแงียงโอ้หตัวท็อปนนี้เอาเลยเฮ้ยแข่งกันแล้วสงานไปกีกน เอ้ยบอขึ้นบอขึ้นยังเข้ามากันาดยังเข้าบุดยังเข้าบอุดนี่เริ่มมันสิขึ้นฮะโอ้โหยังบูดเว้ยโอ้ยว่านแตกเนาะเดี๋ยวสีส่งไปซะ้างเป็นหอด้วยไปแปลงใหม่เพิ่งตุนนี่ฮะ โเห็นนั่นเหมือนไรยังเดียวกลุ่มคนกองมองหมดแดงเดี่ยวจ้าถึงเงาใส่ของมันจูดเองเลยเพิ่งมาเอาเออยากจูดเอง,องนอเองนาะใายคนอื่นจูดเดี๋ยวเพิ่งจะหายอ่ะโอ้ยคืออะไรนะขอกแล้วแม่สิแตกค่ะโอ,อ้ยอยูเ่เจซจังสัน่นนะเว้ยจิติยานะเซร์ลายก่อนว่าจะเข่าะ Lê hỏi hỏi leo hỏi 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 ngạm hỏi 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 ติสัมรีเ่นะโอ้เอาก็ไปบอนบางลุบมตีมือุยันมั้งต้งขาคุอเอาจูด,ดูห่ามันต่อสกันเนดยรอฉันมันก็พ่อนะเฉ็นบว่าเอาอันนี้เเครื่อไฟมาจูด,ดเลยมึงบอลได้ไไปก่อนเลยผู้โอเคไม่เองขอไปในมุมเก่าไปมาคือไปกัน เอาไปร้อยไกลๆที่ไรออกไปผูกุนนวยาลาในบาน่ไปนาในหันนิ่มกนนังเลยนี่พีพีจูดของแล้วจูด้วยจูด้วยจูดเ้ื่อยได้หน้อยนั่งยูนี่ไม่มาจู โอ้ยบ่ขไปเลยเปียงไหมปเปีงไหมอ้าวอันนี้เขาจอพลาดจออันนี้เพิ่นสีจูเลยนาี่นองโว้ยมาแซงอันนี้กัไราะเ้ารเยปยไปเฮ้ื่ีแนออกทัจิวเขาเลยหาเป่าแนเป่าแนเมื่อสี่าดเิอาจารย์นี่ แตเป็นตั้งลางแสดงาวมามเ็นคุ้นสะโอ้ยเสด็จ้นคืนย่บได้เมือตัวนี้ตัท็อปึ้นน้อยนึงเอาหน่อยโอ้ยคือหุ่งอยู่เนาะในหนากระโโตกนะกระโโนะโอ้ย

เงินพองงนเดินกับเนซีมนอาปนีใส่ปกแล้วก็เรินซีเป็นหนไฟหนาพี่น้องจยเป็นแท้พี่น้อจุกลายนะจดตับซอง้งอย่้องคนกอังพี่น้องท่าเาป็นเากงกับคู่มือเนาะีันนี้วาสะทอสะนเล เอาไว้ว่าคีิดนี้เนนพื่อสนี้นาะคน้องเขามาตรงนี้รอดกระโชกแล้วก็้นเนาะคนจุเ๊เธอไผ่พอนคลิปลาะนาะบ๊ายพี่น้อง